วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูดิสเบรคหลังของคลิกร้อยห้าสิบคันนี้นะครับ คันนี้ เป็นสเปค standard ที่ร้านนะครับผม ก็จะเป็นปั๊มบนของ อาร์ ซี บี นะครับแล้วก็ปั๊มล่างเป็นของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ สีแดงนะครับผมนะ เนี่ย เอา เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูข้างนี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ไม่มีความแปลกใหม่อะไรนะครับแต่ว่ามันก็ เป็นงาน standard ของที่ร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะมีปั๊มตัวนี้แล้วก็สาย สายดำแบบนี้นะ เนี่ย ก็จะเป็นสายแบบนี้ดำๆแบบนี้แล้วก็เป็นปั๊มแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าหากใครต้องการเป็น ปั๊ม ของ Honda ตัวหนึ่งร้อยหกสิบก็มีนะครับผม นะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ นะดูใกล้เลยอาจจะดำหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างอะไรเลยนี่แค่ขัดนะครับ ขัดให้ดูสะอาดตานะครับ นะ นี่ไม่ได้ลองวิ่งด้วยนะครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จานนี้ก็ใช้จาน เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ จานจานยกหรือว่าจานหลุมนะครับผมแบบนี้นะ เนี่ย ก็สายเบรกดำเดิมนะครับ นะ นี่นะแบบนี้นะครับ ดิสเบรคหลังคลิกร้อยห้าสิบนะครับนะ อันนี้ผมทำทั้งวันนะครับคือ คือว่าพี่เขาเนี่ย ตั้งใจจะมาทำ อ่านี่นะ พี่เขาตั้งใจจะมาทำ เสื้อลูกแหวนนะครับรถพี่เขากินน้ำมันเครื่องนะครับคลิกร้อยห้าสิบ คันนี้นะกินน้ำมันเครื่อง ทีนี้เนี่ยพอมาถึงที่ร้านพี่เขาก็บอกว่าอยากได้ ดิสเบรกด้วยได้ไหมนะครับดิสเบรกด้วยได้ไหมนะครับ ผมก็เลยแบบว่าคำนวณดูแล้วเวลา ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะผมก็เลยคำนวณดูว่าเออ น่าจะได้นะอ่าแต่ว่าอาจจะค่ำๆหน่อยนะครับอาจจะเสร็จค่ำหน่อยนะอันนี้ก็ทำการซื้อเสื้อ ลูกแหวนใหม่นะครับมาใส่เลยนะ มาใส่เลยนะครับมาประกอบ คือไม่ได้คว้านอะไรนะคือเอาซื้อเสื้อซื้อเสื้อแล้วก็ลูกแหวนมาใส่ใหม่นะครับแล้วก็ประเก็นนะครับประกอบเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ทำดิสเบรคหลังแบบนี้นะครับ นี่นะ ครบจบที่เดียวนะครับขบวนการนี้นะครับผมวันนี้ก็เลยทั้งวันนะครับผมทั้งวันกว่าจะเสร็จนะ เนี่ย พี่เขามาจากบางบัวทองนะครับผม นี่นะอยู่ตรงไหนนะพี่แยกแยกนพวงศ์เหรอ อยู่แยกนพวงศ์นะพี่เขาอยู่แถวนั้นนะครับ นี่นะคลิกร้อยห้าสิบคันนี้ ถ้าหากใครเห็นก็ลองทักพี่เขาได้นะครับผมลองถามราคาได้นะ เนี่ย ก็วันนี้พี่ก็พี่เขาก็มา ทำเครื่องด้วยนะครับทำเครื่องแล้วก็ทำเบรกนะครับ ใจจริงจะมาทำเครื่อง แต่ว่าอยากได้เบรกด้วยก็เลย ควบไปเลยนะครับ ผมก็เลยรีบเต็มที่นะครับ วันนี้ทำคนเดียวนะครับ ทั้งเบรกทั้งเครื่องนะครับ ภายในหนึ่งวันนะครับ เสร็จกลับบ้านนะครับผม นะอันนี้ผมก็ถ่ายให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าเราก็รีบนะครับผมเราก็รีบบ้านพี่เขาก็อยู่ไกลนะครับ เนี่ยก็ดึกแล้วนะ ประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วมั้งเนี่ยนะตอนนี้ประมาณนี้นะ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายประมาณนี้นะครับถ่ายให้ดูประมาณนี้คร่าวๆก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าหากใครสนใจทำเรื่องใดก็ทักมานะครับ จะทำดิสเบรกหลังหรือว่าจะทำ อ่ารถกินน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ทักมานะครับเดี๋ยวช่วยแก้ไขให้นะครับผม นะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม